หลายคนคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องซับซ้อน เข้าถึงยากและมีแต่ความเสี่ยง แต่จริง ๆ แล้วมันคือประตูบานสำคัญที่จะเปลี่ยนเงินออมธรรมดาให้ทำงานหนักแทนคุณครับ ในตอนต่อไปนี้ของเปลี่ยนคิดพลิกเงิน เราจะมาเจาะลึกเรื่องการลงทุนอย่างชาญฉลาด ที่จะช่วยให้คุณสร้างพอร์ตการลงทุนที่เติบโตอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องมีความรู้ด้านการเงินมาก่อนก็ทำได้ครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันในตอนต่อไปนะครับทำไมการลงทุนถึงสำคัญทำความเข้าใจพลังของเงินเฟ้อและดอกเบี้ยทบต้น รู้จักประเภทของการลงทุนเบื้องต้น สำรวจเครื่องมือการลงทุนยอดนิยมสำหรับมือใหม่ เช่น กองทุนรวม หุ้น และตราสารหนี้ เริ่มต้นลงทุนอย่างไรให้ถูกทาง เรียนรู้ขั้นตอนการเริ่มต้น ตั้งแต่การตั้งเป้าหมาย ไปจนถึงการเลือกแพลตฟอร์ม การบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด ทำความเข้าใจความเสี่ยง และวิธีบริหารจัดการเพื่อความมั่นคง หนึ่ง. ทำไมการลงทุนถึงสำคัญ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเก็บเงินไว้ในธนาคารดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับ แน่นอนว่าการออมเป็นสิ่งสำคัญ แต่รู้ไหมว่าการเก็บเงินไว้เฉยๆในบัญชีออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ เท่ากับว่าจริง ๆ แล้วเงินของเรากำลังลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ลองนึกภาพขนมปังที่คุณซื้อมาเมื่อวานครับ ถ้าทิ้งไว้เฉยๆ วันนี้มันอาจจะเริ่มแข็งหรือเสียไปแล้วใช่ไหมครับ เงินก็เหมือนกันครับ ถ้าเก็บไว้เฉยๆ มันจะถูกกัดกินด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อหรือ inflation คือภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เงินจำนวนเท่าเดิม ซื้อของได้น้อยลง ผลง่ายๆก็คืออำนาจซื้อของเงินลดลงเรื่อยๆ นั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ข้าวไข่เจียวอาจจะจานละ ยี่สิบห้า บาท แต่ตอนนี้อาจจะเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ บาท นั่นแหละครับ คือผลของเงินเฟ้อ เงิน ยี่สิบห้า บาทเท่าเดิม ซื้อข้าวไข่เจียวไม่ได้แล้วครับ ดังนั้นถ้าเราเก็บเงินไว้เฉยๆในบัญชีออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ เท่ากับว่าจริง ๆ แล้ว เงินของเรากำลังลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ พลังของดอกเบี้ยทบต้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าเงินเฟ้อทำให้เงินลดลง ดอกเบี้ยทบต้น คือพลังที่ทำให้เงินของเรางอกเงยแบบก้าวกระโดดครับ ลองจินตนาการถึงลูกบอลหิมะเล็ก ๆ ที่คุณกลิ้งลงมาจากเนินเขา ยิ่งกลิ้งไปนานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะหิมะก้อนเดิมไปรวมกับหิมะใหม่ๆ ที่ก่อเพิ่มขึ้น ดอกเบี้ยทบต้นก็ทำงานคล้ายกันครับ คุณลงทุนเงินก้อนแรก เงินก้อนนั้นได้ผลตอบแทน ผลตอบแทนที่ได้จะถูกนำไปรวมกับเงินลงทุนก้อนเดิม และเริ่มสร้างผลตอบแทนใหม่ต่อไป กระบวนการนี้จะวนไปเรื่อยๆทำให้เงินของคุณเติบโตแบบทวีคูณ ยิ่งคุณเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ และลงทุนสม่ำเสมอเท่าไหร่ พลังของดอกเบี้ยทบต้น ก็จะยิ่งทำงานได้เต็มที่มากขึ้นเท่านั้นครับ การลงทุนจึงเป็นวิธีที่จะช่วยให้เงินของเราเอาชนะเงินเฟ้อ และเติบโตไปข้างหน้าด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินในระยะยาวได้ครับ สอง. รู้จักประเภทของการลงทุนเบื้องต้น การลงทุนมีหลากหลายรูปแบบครับ แต่สำหรับมือใหม่ เราจะมาดูประเภทที่เข้าถึงง่าย และเป็นที่นิยมกันก่อนนะครับ ลองนึกภาพการเดินทางนะครับ ถ้าคุณอยากไปถึงจุดหมาย คุณต้องเลือกพาหนะที่เหมาะกับคุณใช่ไหมครับ การลงทุนก็เช่นกัน คุณต้องเลือกพาหนะที่เหมาะกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณรับได้ครับ
สองจุดหนึ่ง กองทุนรวม หรือ mutual funds กองทุนรวมเปรียบเสมือนรถโดยสารประจำทางครับ แทนที่คุณจะขับรถเอง เลือกลงทุนในหุ้นหรือตราสารหนี้เอง คุณก็แค่ซื้อตั๋วขึ้นรถ แล้วให้ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ เป็นคนขับ และบริหารจัดการเงินของคุณไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร หรืออสังหาริมทรัพย์ครับ ข้อดี กระจายความเสี่ยง เงินของคุณจะถูกนำไปลงทุนในสินทรัพย์หลายอย่างทำให้ความเสี่ยงลดลงกว่าการลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญดูแล เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ หรือไม่มีเวลาในการศึกษาการลงทุนด้วยตัวเองครับ เริ่มต้นได้ด้วยเงินน้อย บางกองทุนสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ด้วยเงินเพียงหลักร้อย หรือหลักพันบาท ข้อเสีย มีค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการให้กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน หรือบลจครับ ไม่ได้เลือกสินทรัพย์เอง คุณต้องเชื่อใจผู้จัดการกองทุนว่าจะบริหารเงินของคุณได้ดีครับ กองทุนรวมเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลงทุน แต่ยังไม่มีความเชี่ยวชาญ หรือไม่ค่อยมีเวลาครับ สองจุดสอง หุ้น หรือ stocks หุ้นก็เหมือนกับการที่คุณร่วมเป็นเจ้าของบริษัทเล็ก ๆ ครับ เมื่อคุณซื้อหุ้นของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง คุณก็จะมีสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของตามสัดส่วนที่คุณถือหุ้น และมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจาก สอง ส่วนครับ หนึ่ง. กำไรจากส่วนต่างราคา เมื่อราคาหุ้นสูงขึ้น คุณก็ขายทำกำไรได้ สอง. เงินปันผล บริษัทจ่ายผลกำไรคืนให้กับผู้ถือหุ้นครับ ข้อดี โอกาสได้รับผลตอบแทนสูง ถ้าบริษัทที่คุณลงทุนเติบโตได้ดี เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่คุณเชื่อมั่น ข้อเสีย ความเสี่ยงสูง ราคาหุ้นสามารถผันผวนขึ้นลงได้มากตามภาวะตลาดและผลประกอบการของบริษัท ต้องศึกษาข้อมูลมาก ต้องใช้เวลาและความรู้ในการวิเคราะห์บริษัทและตลาดครับ การลงทุนในหุ้นเหมาะสำหรับคนที่พร้อมรับความเสี่ยงได้มากขึ้น และมีเวลาในการศึกษาข้อมูลครับ สองจุดสาม ตราสารหนี้ หรือพันธบัตร ตราสารหนี้หรือพันธบัตรเปรียบเสมือนการให้รัฐบาลหรือบริษัทกู้ยืมเงินครับ เมื่อคุณซื้อตราสารหนี้ คุณจะได้รับผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยอย่างสม่ำเสมอ ตามที่ตกลงกันไว้ และจะได้รับเงินต้นคืนเมื่อครบกำหนดไถ่ถอน ข้อดี ความเสี่ยงต่ำกว่าหุ้น เพราะเป็นการลงทุนที่มีความมั่นคงสูงกว่า โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาล ผลตอบแทนสม่ำเสมอ ได้รับดอกเบี้ยเป็นงวดงวด ข้อเสีย ผลตอบแทนต่ำกว่าหุ้น แต่ก็แลกมาด้วยความเสี่ยงที่น้อยกว่า สภาพคล่องอาจไม่สูงเท่าหุ้น การซื้อขายเปลี่ยนมืออาจไม่ง่ายเท่าครับ ตราสารหนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความมั่นคงไม่ชอบความเสี่ยงสูง และต้องการผลตอบแทนที่สม่ำเสมอครับ นี่คือภาพรวมของสินทรัพย์การลงทุนหลักๆ ที่คนรุ่นใหม่ควรรู้จักนะครับ แต่ละประเภทก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป เหมือนกับการเลือกพาหนะที่เหมาะกับเส้นทางและสไตล์การเดินทางของคุณนั่นแหละครับ ดีเลยครับ เมื่อเราได้รู้จักประเภทของการลงทุนเบื้องต้นกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าจะเริ่มต้นลงทุนอย่างไรให้ถูกทาง โดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อาจจะยังมีเงินทุนจำกัดนะครับ
สาม เริ่มต้นลงทุนอย่างไรให้ถูกทาง แม้มีเงินน้อย หลายคนอาจจะคิดว่าการลงทุนต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะเริ่มได้ แต่จริงๆ แล้วไม่เป็นความจริงเลยครับ คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยเงินเพียงหลักร้อยหรือหลักพันบาทเท่านั้น และสิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นให้เร็วที่สุด เพราะพลังของดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานได้เต็มที่เมื่อมีเวลาครับ สามจุดหนึ่ง กำหนดเป้าหมายการลงทุนและระยะเวลา เหมือนกับการสร้างวินัยการเงินครับ การลงทุนก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า คุณลงทุนไปเพื่ออะไร และจะลงทุนนานแค่ไหน เป้าหมาย ซื้อบ้าน ค่าการศึกษาลูก วางแผนเกษียณ อิสรภาพทางการเงิน หรือแค่ต้องการให้เงินงอกเงย ระยะเวลา กำหนดกรอบเวลาที่คุณจะถือครองการลงทุนนั้นๆ ระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปี เหมาะกับการลงทุนที่เสี่ยงต่ำ เช่น กองทุนตลาดเงิน ระยะกลาง สามถึงเจ็ด ปี อาจจะพิจารณากองทุนรวมผสม ตราสารหนี้ ระยะยาว เจ็ด ปีขึ้นไป เหมาะกับสินทรัพย์ที่ผันผวนสูง แต่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น หุ้น กองทุนหุ้น การรู้เป้าหมายและระยะเวลาจะช่วยให้คุณเลือกประเภทสินทรัพย์ที่เหมาะสม และรับมือกับความผันผวนของตลาดได้ดีขึ้นครับ สามจุดสอง ประเมินความเสี่ยงที่รับได้หรือ risk tolerance ก่อนจะลงทุนอะไร คุณต้องรู้ว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ความเสี่ยงต่ำ ถ้าคุณไม่อยากให้เงินต้นหายเลย แม้ผลตอบแทนจะน้อย ความเสี่ยงปานกลาง ถ้าคุณยอมรับความผันผวนได้บ้าง เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่สูงขึ้น ความเสี่ยงสูง ถ้าคุณรับได้กับการที่เงินต้นอาจจะลดลงในระยะสั้น เพื่อโอกาสในผลตอบแทนที่สูงมากๆ ในระยะยาว โดยทั่วไปแล้ว คนที่อายุน้อย และมีระยะเวลาลงทุนยาวนานกว่า มักจะรับความเสี่ยงได้สูงกว่า เพราะมีเวลาให้เงินฟื้นตัวจากความผันผวนได้ดีครับ สามจุดสาม การเปิดบัญชีและเริ่มต้นลงทุน step by step ในปัจจุบันการเริ่มต้นลงทุนง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ เลือกแพลตฟอร์ม หรือช่องทาง ธนาคาร หลายธนาคารมีบริการซื้อขายกองทุนรวมหรือหุ้น บริษัทหลักทรัพย์บลหรือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบลจ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนโดยตรง มีสินทรัพย์ให้เลือกหลากหลาย แอปพลิเคชันการลงทุน ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาให้คนรุ่นใหม่ เริ่มต้นลงทุนได้ง่าย ๆ ด้วยเงินน้อย เปิดบัญชี เตรียมเอกสารที่จำเป็น เช่น บัตรประชาชน บัญชีธนาคาร และทำตามขั้นตอนที่แพลตฟอร์มกำหนด อาจมีการทำแบบทดสอบเพื่อประเมินความเสี่ยงที่คุณรับได้ โอนเงินและซื้อสินทรัพย์ครับ เมื่อบัญชีพร้อมก็โอนเงินเข้าไปและเลือกซื้อสินทรัพย์ที่คุณสนใจได้เลยครับ เคล็ดลับสำคัญ ลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนหรือ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging คือการลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่ากันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือน โดยไม่สนใจว่าราคาของสินทรัพย์จะขึ้นหรือลง วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะตลาดผิด และทำให้คุณได้ราคาเฉลี่ยที่ดีในระยะยาว เริ่มต้นจากน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องทุ่มเงินก้อนใหญ่ เริ่มต้นจากหลักร้อยหรือหลักพันบาทที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอ การเริ่มต้นลงทุนอาจจะดูซับซ้อนในตอนแรก แต่เมื่อคุณได้ลองทำแล้ว คุณจะพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด และนี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้เงินของคุณทำงานหนักแทนคุณ
สี่ ความเสี่ยงกับการลงทุน การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงครับ ไม่มีการลงทุนที่ไม่เสี่ยงเลย เหมือนกับการขับรถครับ แม้เราจะระมัดระวังแค่ไหน โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ยังมีอยู่เสมอ สิ่งสำคัญคือการเข้าใจความเสี่ยงนั้นๆ และรู้วิธีบริหารจัดการมันครับ สี่จุดหนึ่ง ทำความเข้าใจประเภทของความเสี่ยง ความเสี่ยงของตลาด คือความเสี่ยงที่มูลค่าการลงทุนของคุณจะลดลง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของภาพรวมตลาด เช่น เศรษฐกิจถดถอยหรือวิกฤตการณ์ต่างๆ หุ้นมีความเสี่ยงตลาดสูง ส่วนตราสารหนี้มีความเสี่ยงตลาดต่ำกว่า ความเสี่ยงเฉพาะตัว คือความเสี่ยงที่เกิดจากปัจจัยเฉพาะของสินทรัพย์นั้นๆ เช่น ถ้าคุณลงทุนในหุ้นของบริษัทเดียว ความเสี่ยงก็คือบริษัทนั้นอาจจะทำผลงานได้ไม่ดี หรือเกิดปัญหาขึ้นมา ความเสี่ยงจากมันเฟ้อ แม้คุณจะลงทุนแล้ว แต่ถ้าผลตอบแทนที่ได้น้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ มูลค่าที่แท้จริงของเงินคุณก็ยังลดลงอยู่ดี สิ่งสำคัญคือการยอมรับว่าความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุน และมันก็แลกมาด้วยโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับ สี่จุดสอง การบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด การลดความเสี่ยงไม่ได้หมายถึงการไม่ลงทุนครับ แต่คือการลงทุนอย่างมีกลยุทธ์ การกระจายความเสี่ยง นี่คือหัวใจสำคัญของการบริหารความเสี่ยงครับ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว หมายถึงอย่าลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียว หรือบริษัทเดียว ลองกระจายเงินของคุณไปในสินทรัพย์ที่หลากหลาย เช่น ทั้งหุ้น กองทุนรวม ตราสารหนี้ หรือแบ่งลงทุนในหลาย ๆ อุตสาหกรรม การทำแบบนี้จะช่วยให้แม้สินทรัพย์หนึ่งจะมีผลงานไม่ดี แต่อีกสินทรัพย์หนึ่งอาจจะยังคงดีอยู่ ทำให้ภาพรวมการลงทุนของคุณไม่เสียหายมาก ลงทุนระยะยาว ตลาดการลงทุนมักจะมีความผันผวนในระยะสั้น แต่ในระยะยาวแล้ว ตลาดหุ้นมักจะให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกเสมอ การลงทุนแบบยาวๆ จะช่วยลดผลกระทบจากความผันผวนในแต่ละวัน และให้เวลาเงินของคุณได้เติบโต ศึกษาข้อมูลอยู่เสมอ ความรู้คือพลังครับ ยิ่งคุณมีความรู้ความเข้าใจในสินทรัพย์ที่คุณลงทุนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งตัดสินใจได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงจากการไม่รู้ได้มากขึ้นครับ ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หรือ เอ็ม ดี ซี เอ อย่างที่เคยกล่าวไป การลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่ากันทุกเดือน จะช่วยให้คุณได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ดีในระยะยาว เพราะคุณจะได้ซื้อสินทรัพย์ในราคาที่ถูกลงเมื่อตลาดตก และซื้อในราคาปกติเมื่อตลาดขึ้น การเข้าใจและบริหารความเสี่ยงจะช่วยให้คุณลงทุนได้สบายใจมากขึ้น และมีโอกาสบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่คุณวางไว้ได้สำเร็จครับ